สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Quillen ตัวที่ buff ละครโหดโหดมากนะครับผมในการ heal skill 3 heal regeneration จาก 100 นะครับ เพิ่มเป็น 150 225 และเวลสุดท้ายใน300ไปตามลำดับที่ผมขึ้นรูปให้เลยนะครับ ประมาณนี้ก็อาจจะทำให้คิวเลนเนี่ย ฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ แบบไม่ต้องกลับบ้านแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยนะจ๊ะ
บัฟแดงให้ที
CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
I am here to end your broken.
เดี๋ยว wave นายเพื่อน wave เอแท็กก็แท็กได้50 บาท50 บาทเดี๋ยวไป40 บาทเลยนะเว้ย40โกเลยนะเว้ย เอา หรือว่าเราไปเวทแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามจบไวขึ้นเพื่อนกูโดนไวขึ้นเลยไม่เงย รูนี้ยังเป็นรูที่ผมชอบที่สุดนะครับตั้งแต่บัฟแพดมา กูต้องมาแก้ว่ะ เรารอไว้อาร์ติก้าเพื่อนเดี๋ยวผมรอซ้อน แบบวัด แบบว่าสไลด์ด้วยเอาปาดตูด สวน โอ้น่าจะสวนเลยว่า กลัวไปหน่อย พันอยู่ไม่มีเด้เพิ่งกดไป ลากมาหน่อยครับลากมาหน่อยครับแล้วก็แจ้งเตือนเพื่อนไว้นะครับว่าเราไม่มีพันดิตเราช่วยกันรัด ความผิดน้อยน้อยลงหน่อยครับเราไม่มีพันดิต โอ้ย มันจะเอากูตายด้วยนะเนี่ย เร็วร้ายจัด มาฟาร์มกันต่อครับ อันนี้เห็นปะอีก10 กว่าวิเราก็สามารถกด ulti แล้วก็ฟาร์มต่อได้นะครับ โอ้ ทางข้างหลังมันไม่ใช่ทางผมที่ว่าผมทางข้างหน้า ปาดตูดไม่ค่อยให้ปาดตูดเท่าไหร่ <laughs> นี่ครับดูการฮิวแต่ถามว่าฮิวแรงไหมประมาณหนึ่งนะครับด้วยเลือดของ assassin ที่มันน้อยด้วย ก็เรียกว่าจะฮิวแบบครึ่งหลอดอะไรอย่างงี้
My only weapon against violence is violence.
ฟาร์มต่อดีกว่าครับ ผมจำได้เลย skin นี้ผมเติมประมาณ เท่าไหร่วะ1,200 คูปองเลยมั้ง แบบว่าเพิ่งเริ่มทำ YouTube อ่ะนี่ความทรงจำแบบผมขอแฟนเติมแบบเฮ้ยขอ เติม skin นี้ว่ะจะอยากทำคอนเทนต์นะครับ คิวเลน offlane <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ แต่ก็มาไกลถึงขนาดนี้ก็โอเคแล้ว จัดไปครับฟอร์ดิโอ ฟอร์อาติโร เฮ้ยหันหลังมาหันหลังมา ฟอร์เกติโรฟอร์เกติโร เราจะเกนายยังไงล่ะหันหลังมา ไป gank ด้านบนต่อครับถามว่าไป gank เหรอไม่ครับ ฟาร์มต่อ รองเท้าแหวนไปเนี่ยโซลิเวอร์ก่อนเลยครับ ยังไงก็ต้องออกโซลิเวอร์เนี่ย
I am here
แต่ถ้าเขาคอนเทนต์มากไปแล้วออกธนูเดี๋ยวก็ฮาเกินนะครับ ไปเลยจ้า จอนี้หันหลังมันต้องสู้นายต้องสู้ถ้านายไม่สู้นายต้องหันตูดให้เรานะครับ กูเกแม็กไปหนึ่งที ใส่ต่อเลยจังหวะนี้ ตีคู่ขนาน ตีเอาไม่กลับฝากด้วย แต่ท่านกดตีออกจากตอนที่ ultimate เรานะครับ หรือว่าแบบว่า warp ไม่ครบ มันก็จะไม่รีเลือดให้นะครับ อันนี้ผมต้องระวังการเล่นหน่อยนะเพราะว่าถ้าเลือด low นิดนึงแม็กจะบินใส่เราทันทีนะครับเขาก็เปิดเช็คเรื่อยๆนะ หิวแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ ยกเว้นแต่แบบเจ็บจริงๆถ้าเกมนี้เจ็บจริงๆต้องกลับนะครับแล้วแม็กเกิดอะไรอย่างงี้ ลืมนะครับต้องเป็น Broken Spear ก่อนเพราะว่ายังไงเราตีติดชี้อยู่แล้วนะ หันหลังตีติดชี้อยู่แล้วนะครับเป็น Broken Spear ก่อนเป็นพวกเจาะเกาะไปเลยนะครับหรือแบบถ้าเป็นสายแท้งเยอะๆเลยก็มูรามาสานะครับแต่จริงก็ น่าจะออกแหละ แต่ผมจะล้วงตัวบางอย่างเดียวเกมนี้ <laughs> I'm sorry เฮ้ยแบบแดงไม่ได้นะ
It is my duty as the executioner.
โอ้ เปิดตาใส่กูด้วย มีอติไม่พอเปิดตาใส่กูด้วย
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เอามันเพื่อน ไหว กูแรงมากตอนนี้5 4 3 2 1ตีตูดได้หนึ่งทีมันพอจะเคียนให้ พอจะเคียนนี่ชุดโพลิสนะเว้ยนี่อันนี้คือชุดตำรวจนะครับเพื่อนๆ skin นี้ จับโจรด้วยมา คนร้ายหลุดหนึ่งนาย ใครมันขยันเปิดตาวะกูเพิ่งโดน <laughs> ไปเมื่อกี้เอง
ยังไม่พร้อม
ช่วยเรือม้าก่อนครับ ว้ายรูนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตายดูกูเก็บให้ หันตูดหันตูด อุ๊ตอนนี้ไปครับ PN ผมคิดว่ายังไงเขาต้อง force guard อยู่แล้วว่ะ เอาน่าจะยากนี่หลบแถวนี้เดี๋ยวลองฟาดฟันดูนะครับตอนนี้ยังไม่มี Broken Spear เลย เดี๋ยวรอแขกนะฮะแขกฟาร์มอยู่นะครับ ฮะ700โอ้โห เฮ้ยมันไม่มาว่ะ มันแสดงว่าจะล่อยอาเซนก้าด้วยนะครับเนี่ยแท็กครับ เดี๋ยวนี้ผมจะต้องรวย
I am here to end your
เป็นป่าเลยจะ ต้องฟาร์มเรื่อยๆนะครับ ว่าจะ carry มัน รวยเราอีกไอ้นั่นฟาร์มเกินว่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เอาเป็น content สายป่าไปก่อนนะครับ offlane มันเล่นได้แต่ว่ายากต้องบอกอย่างนี้ว่ามันยากครับอารมณ์คล้ายๆลิง offlane เลยซึ่งมันจะโดนกดโดนปั๊มซึ่งถ้าโดนตัวแก้ทางอย่างโอเมนเรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ เลือกกันได้ดีนะครับ โอ้ย รู้สึกว่าต้องตีตัวบางๆเท่านั้นนะครับ
Poverty, pollution,
เรื่อยๆนะ
violence must be purged.
ผมอยากจะไปอยู่ว่ะเพื่อน พับแดงฟอร์เรนอยู่ Broken Spear แล้วไปที่เคลฟเซนติเลยครับ
โจมตี
หรือขี้ใหญ่เลยพูดง่ายๆคริใหญ่สีเหลืองเรียบร้อยครับปิดตูด อย่างงี้ -4
I am the
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย
วิโอ้โหมีพระเอกม้าขาวลงมาช่วย เราต้องมาช่วยบ้างครับนี้โพลิส ชุดสีดำไม่ทำสีเหมือนกันนะสีกลมวะ แบบเท่ๆเลยอ่ะ โอ้ย มันจะพูดคำเดิมเป็นบอลที่ต้องปล่อยแล้วกูมีพันนี่แต่กูไม่กดนะเว้ยกูเอามาลาดนี่ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันตีเบาๆวะพี่นี่ผมใส่ rune Rampage นะครับก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยผมเช็ค rune ไปแล้วนะ
I'm sorry.
เกาข้างหน้าก็ได้นี่เกาหน้าเกาหลังครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วแต่อารมณ์ ชี้ก็ยังบ่ได้
buff แดงเรายังไม่เกิด
ขาดอีกไม่เท่าไหร่หรอกฟาร์มเพิ่มนิดนึงครับ
My only weapon against violence is
อุ้ยฟอร์เร นว่ะ
โจมตี
violence.
ลุมมาหน่อยดิฟอร์เรนติเกนี่ ไม่เอาละ ไม่ได้แทงเกินไปว่ะ ว้ายกูไปเจอใครเนี่ย โอ้มันเคลียร์ creep เราแบบเพลินเลยเพลินจัดเลย รอเข้าจังหวะสองครับนี่แม็ก เอาให้แม็กเอาเนี่ยเกาตูดเอาแล้ว บอลต้องปล่อยเป็นบอลต้องปล่อยโอ้เป็นบอลต้องปล่อยเลยเพื่อน มาว่ะ เฟิง เชิงฟอร์เรติเก ไม่ไหวว่ะตัวแม่งถึกเกิน โอเคสเปียร์เราลงตัวบานเท่านั้นนะครับเนี่ยผมเข้าไปล้วงแบบ mage carry ก่อนเลย แล้วได้ไหลได้ไหล
Your team has destroyed a tower.
เข้าไปอ่านบีมก็แบบว่า ตั้งชื่อยังไง ให้รู้ว่าเราเล่นฟอเรติโน่นะครับ
An ally
กูหลุดเลยแต่ละชื่อผมจำได้ขึ้นใจเกขายน้ำหอม กูรั่วเลย <laughs> ตามนั้นนะฮะ ว้า สายไปแล้วสงสัยต้องมีดาบแดงนะครับเพื่อนๆมาฟาร์มกันเพิ่ม ลงเลนใครไม่เคลียร์โดนผมหมดนะครับ เรา จะฟาดฟันตูดของนาย เสียดายเกมนี้มันเป็นแม็กเว้ยมันแบบว่ามันเปิดไม่รู้ว่า ตาย เสียดายมันเป็นแม็กมันไม่เปิดหาตาผมเรื่อยๆเลย
Enemy has been defeated.
ดูดิ วันๆอ่ะกูไม่เอาใครอ่ะมึงจะเอากูคนเดียวแต่ทั้งที่ข้างหน้ามันมีตัววางอ่ะ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน สวยแทงมันเพื่อน กูเกาตูดนี่โพลิสเกาตูด รู้มือครับยูเอ ไปป้อมในเลย
An ally
สวย
defeated.
สวยสังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
แต่ถ้าเข้ายูเอจริงๆเขาก็มีอติที่ดีดเราออกมาอีกทีนะครับอันนี้ก็มันน่ารำคาญตรงนี้แหละก็น่าจะเป็นทอนแบบที่ง่ายสุดนะ ถ้าเขาโดนหลุดเดินหลุดมาก็โดนนะครับ
Been defeated.
ระบาด โอเคเคิร์ดอัปเดตตาย
Enemy double kill. Legendary.
กูอีกแล้วเหรอน้องมึงล็อก carry ดิเนี่ยมึงล็อก carry ดิ กูทำอะไรให้วะ เพื่อนเราไม่ไหววะ carry สไลด์สไลด์ละจะเล่นไหมล่ะ รอไหมล่ะ โอ้แม่งเอาก่อนเลยฟาริโน กูจอแทบพังกูกด skill 2จอแทบพังพี่ ยับเลยครับตัวนี้ ท้ายก็เป็นโมดอาร์มาสะอะไรกันตอนแรกผมจะขึ้นเป็นออมนิอาร์มรู้สึกว่า อาจจะเหลือฟอริโนให้เราปาดใน fight นะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆตีนเยอะมากฉันไปช่วยนายไม่ได้
Been defeated.
จะลาก่อนนะถ้านายเข้าแบบนี้นะ แต่ว่า สวยแล้วเพื่อน นายเล่นดีไปทั้งเกมมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างอะ
Poverty,
คนเราไม่ได้
pollution,
perfect
violence
เสมอไปหรอกนะ
must be purged.
จูเลียส แล้วฉันเบียวอะไรอยู่เนี่ย ทำไมแอคเสียงที่สองอะนะ ตอนที่ข้าไม่มีอะไรทำอ่ะข้าก็เลยต้องเดินฟาร์มไปเรื่อยนะ
It is my duty as the executioner.
ไม่เล่นกับฟอเรนติโน่หรอก เขาฆ่าแพ้มาแน่นอน <laughs> ขนาดที่ตัวละครที่หัวล้อ ก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆเริ่มแล้วคนดูแบบเริ่มที่มึงทำเสียงเดิมดีกว่านะครับ <laughs> เอาละครับก็อตเยอร์กำลังจะเกิดในอีก5 4 3 2 1 action
ระวัง Dark Slayer
ดูให้หน่อยเพื่อน
I'm sorry.
Your tower has been destroyed.
ผมว่ากูไม่ได้ทำเลนละผมว่าต้องไปเติมเพื่อนแล้วว่าจะทำเลนก่อนโหติดที่ใส่ offlane
People only need to enjoy the utopia that we create.
จริงๆป่ามันก็แยกได้นะครับ เอาเดี๋ยวเพื่อนเก็บฟอร์เรนติโนไปได้แล้วในจังหวะนี้ ไม่ทันกูเอาคนก่อนเลยคราวนี้แพ้ fight ดิเอ้ยชนะ fight ดิ
You have defeated
แพ้ก็แต่ชนะ fight ดิ จบครับ จบครับ
Has been defeated.
มานี่ให้กูเซิร์ฟ
Violence is
โอ้ของเยอะนะของเยอะนะ
You have been defeated.
มันไม่มี ulti แต่มันมี flicker เอาดิเอาดิเอาดิ คาบอ โอเคครับประมาณนี้สำหรับคิวเลยที่ buff มาใหม่ไม่รู้ว่า มันไม่มี skin ผมพูดตรงๆมันไม่มี skin ตัวที่แบบอยู่นอก meta มัน buff แค่นี้แหละนะครับผมตัวที่มันอยู่ใน rank meta แม่ก็ยังอยู่ต่อไปยังคงปวดหัวอยู่นะครับผมก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
The cleansing.
สวัสดีจ้า เอาเรื่องอยู่กาวตูดไปเยอะอยู่เกมนี้